คนครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้คุณอยู่ผม KUMAJI_KMaJiMA เช่นเคยนะครับผมก็ ครั้งนี้ก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะว่าไม่ช็อตหรือไม่ช็อตอ่ะ ก็ทุกคน <laughs> คือโรซาเลียเนี่ยคือผมกดได้มาแล้วว่าคือผมกะจะกดเล่นๆด้วยแต่ที่ผมมาอัดคลิปเนี่ย คือมันมีภารกิจเว้ย ให้เราทำไอ้นี่อีกรอบใช่ไหมล่ะเนี่ยต้อง <laughs> กดผิด คือเราต้องสรรหา50ครั้งใช่ไหมเพื่อเราจะปลดล็อกไอ้เนี้ยไอ้ภารกิจเนี้ยอันที่4เว้ย ซึ่งตอนนี้ผมก็เลยอยู่30ตัว โอ้โห แล้วถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมไม่ได้กดตู้ฮิวเดย์นะ คุณเห็นเพชรผมปะผมซื้อไม่ได้เว้ยเพชรผมไม่พอคือเพชรผมมันไม่พอซื้ออะตอนนี้ก็กำลังเก็บเพชรอยู่เดี๋ยวเก็บเพชรเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมากดให้นะตู้ฮิวเดย์มาโอเคงั้นเรามาเริ่มที่ตู้โรซาเรีย3ครั้งกันเลยดีกว่า3รอบ3รอบ30ตัวมันต้องได้บ้างแหละใช่ไหม ใช่ไหม คือเรามากดเอาภารกิจไง ไป รอบแรก SSR อ่ะลืมเช็คเสียง ลืมเช็คเสียงก่อนแป๊บนึงเช็คนะ ถ้าเช็คได้แล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คเสียงเกมอีก ค่อยๆค่อยๆโอ๊ะ <laughs> เราน่าจะตาฝาดกันนะทุกคนเราน่าจะตาฝาดใช่ไหมใช่แหละ ว่าไม่ฝาดแล้ววะ โอ้โหไม่มีทองมาเลย เอ้ยไม่เป็นไรยังโลแรกอยู่แป๊บนึงขอเช็คการตั้งค่าก่อนเสียง BMG ไปแล้วโอเคประมาณนี้แหละ น่าจะเสียงอาจจะเบาไปก็ได้ไม่รู้ช่างมันแล้วกันมารอบที่2ไป อ่ะกดไม่ดีละไป ได้ดิวะ มันต้องได้อะไรคืนมาบ้างแหละใช่ไหมสามรอบ3รอบนะเพื่อน มา ค่อยๆ ค่อย ฮะ ทุกคนโลสุดท้ายแล้วเฮีย กูทำจริง กดอันนี้ไปสักหนึ่งครั้ง ถามจริงเด้อ รู้สึกไม่คุ้ม มันคุ้มไหมทุกคนคิดว่าคุ้มไหม กูมากด30ครั้งโดยไม่ได้อะไรคืนเพื่อทำภารกิจอีเวนต์อะนะ เฮีย แม่งดูไม่คุ้มเลยนะเว้ยจริง แม่ง แย่มากอะ แม่งเน่ามาก ค่อยๆเราต้องค่อยๆเราต้องค่อยๆค่อยๆ โอ้โหแม่ง โอ้ไม่มีทอง โอ้โห เฮ้ย อัพก่อน ทุกคนว้าวดูนี่สิเราได้คืนมาตั้ง5ตั๋วแน่ สุดยอดไปเลยนะครับ สุดยอดจริงๆได้คืนมาตั้ง5ตั๋วโคตรเยอะเลย แม่งไอ้เหี้ย โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่า ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย